นะครับมื้อนี้เนาะครับ ทางฟาร์มเฮาเนาะครับก็ได้สมาชิกใหม่เนาะครับ น้องหนึ่งเนาะครับ ทายาท KF68 เนาะครับ เฮาก็อยากมาถ่าย รีวิวให้พี่น้องคนมักงัวนะครับ ได้เบิ่งนำกันนะครับ สีแดงเข้มเม็ดมะขามเนาะครับ แข้งขายาวใหญ่เนาะครับ เพิ่งคลอดมื้อนี้เลยเนาะครับ ก็นึกว่าสิซอยบ่ทันเนาะครับ เพราะว่าน้องหนึ่งนี่ออกผิดทางเนาะครับ ออกทางหลังเนาะออกทางก้นเนาะครับ ออกขาหลัง สังเกตเบิ่งเด้อเนาะครับ พี่น้องคนมักงัวเนาะครับ ถ้าตีนได้หงายออกมาแล้วถือว่าผิดทางเนาะครับ ถ้าตีนงุ่มจังถูกทางเนาะครับ นี่ ตีนหงายออกมาเนาะครับเฮาก็ผิดสังเกต ก็เลยได้โทรเอาปศุสัตว์นะครับ ออกมา ซอยทันเนาะครับ ได้ดึงออกทั้งขาหลังเลยเนาะครับ ก็ขอบคุณปศุสัตว์เฮาเนาะครับ สัตว์นาคูเฮาเนาะครับ ที่มาซอยแบบ ด่วนเลยเนาะครับ ก็ซอยชีวิตน้องหนึ่งไว้ได้เนาะครับ เฮาก็ มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้กินนมได้แล้วเนาะครับ เบิ่งเนาะครับ กำลังกินนมเนาะครับ อย่างอเด็ดอร่อยเลยเนาะครับทายาท KF68 เนาะครับ ตัวแรกของฟาร์มเฮานะครับ ก็ถือว่าสมหวังอยู่เนาะครับ เพราะว่าเป็นเพศเมียเนาะครับ เฮาก็ถ่ายให้พี่น้อง FC พี่น้องคนมักงัวของเฮานะครับ ได้เบิ่งนำกันนะครับ ก็ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ได้ฮอดเดือนก็จั่งสิรีวิวให้ พี่น้อง เฮาได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ครับ